ไฟไหม้กิ่งแก้ว เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ณโรงงานซอยกิ่งแก้วคล้ายกับจะซ้ำรอยเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ไม่รุนแรงเท่าเนื่องจากสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ในเวลาไม่นาน ลองมาย้อนดูช่วงเวลาดังกล่าวกันว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง เริ่มจากเมื่อช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า ตุลาคม กู้ภัยราชาเทวะได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้โรงงานรองเท้ากิ่งแก้วซอย เก้าทับหนึ่ง บริษัทวัฒนาฟุตแวร์จำกัดจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรุดไปยังพื้นที่เกิดเหตุเพื่อควบคุมเพลิงไหม้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงกู้ภัยจากหน่วยงานต่างๆได้ร่วมกันทุบกำแพงบริเวณหมู่บ้านข้างเคียงเพื่อระดมฉีดน้ำเข้าไปในตัวอาคารเนื่องจากที่เกิดเหตุไม่มีแหล่งน้ำเพื่อสูบน้ำมาดับไฟจนเวลาล่วงเลยมาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเจ้าหน้าที่ประกาศต้องการน้ำยาโฟมเพื่อนำมาดับไฟเนื่องจากเป็นโรงงานรองเท้าและพบว่ามีสารเคมีแต่ไม่ทราบว่าเป็นสารเคมีชนิดใด เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที แสงเพลิงยังคงส่องสว่างอยู่บริเวณด้านบนของโรงงานหากแต่ไฟเริ่มเบาบางลงแล้วกลุ่มควันเปลี่ยนเป็นสีขาว รายงานทราบมาได้ว่าเวลานั้นสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ระบุว่าสามารถควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด แต่ยังต้องระดมฉีดน้ำเพื่อให้ไฟดับทั้งหมดหลังพบยังมีแสงเพลิงอยู่บนชั้นอาคาร หนึ่งชั่วโมงต่อมาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางส่วนที่อยู่ภายในอาคารได้ถอนกำลังออกมา ภายหลังไฟในอาคารเริ่มดับลงแล้วราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าหน้าที่บางส่วนที่อยู่ด้านล่างจึงเริ่มส่งโดรนบินสำรวจความเสียหายจากด้านบน เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเก้านาทีเหลือเพียงกลุ่มควันและสะเก็ดไฟที่ยังคงปะทุอยู่ในโรงงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเจ้าหน้าที่ระดมกำลังทุบกระเบื้องด้านบนของตัวอาคารเพื่อเร่งระบายควันและความร้อนออกจากตัวอาคาร จนเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน สิบสามนาทีมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงและดับไฟได้แล้วทั้งหมด แต่ยังต้องเร่งระบายควันออกจากตัวอาคารและตรวจสอบโครงสร้างของอาคารเบื้องต้น จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เบื้องต้นยังไม่สามารถประเมินมูลค่าความเสียหายได้ต้องรอเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบและประเมินการ แต่เคราะห์ดีที่ในเวลาเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ในตัวอาคารโรงงาน เนื่องจากโรงงานแห่งนี้มีกำหนดเลิกงานเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หลังจากเวลาเลิกงานก็จะมีเพียงรปภ.ทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ในป้อมด้านนอกตัวอาคารเท่านั้น
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ